คือตอนนั้นอ่ะพ่อก็พูดว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแบบ
พ่อหนักแล้ว ทรุดแล้ว
ใช่สุดแล้วก็เลยโทร โทรไปสายที่สามแล้วก็พูดว่า เออร้องไห้แล้วก็พูดถามว่าอยู่ไหนแล้วคะทำไมนานจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พี่ที่ปลายสายที่เป็นผู้ชายก็บอกว่าไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับไม่มีสัญญาณครับแล้วก็เลียนเสียงตัดสายว่าตู้ดตู้ดแล้วก็วางสายหนูไปเลยแล้วหลังจากนั้นหนูก็สติแตก เมื่อวันวันที่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ พ่อคุณพ่อเกิดอาการแบบหายใจไม่ออกจุกอยู่ที่คอค่ะแล้วก็ บอกว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วหนูก็เลยรอประมาณเวลาประมาณเจ็ดโมงสิบนาที
นะคะ
แล้วหลังจากนั้นหนูก็โทรหารถหนึ่งหกหกเก้าสายแรก เวลาเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีค่ะแล้วก็บอกว่าให้รีบมาด่วนมีคนหายใจไม่ออกให้มาด่วนๆเลยนะคะแล้วก็บอกที่อยู่ไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปรอหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ แล้วก็ผ่านไปสี่นาทีเจ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีอะค่ะก็
พ่ออาการหนัก
พ่อก็บอกพ่อก็พูดว่าแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยโทรไปสายที่สอง
กลัวเข้าไม่ถูกอันนั้นนะที่แม่บอก
ก็ ไม่มีสัญญาณเอ้ยมีมีสัญญาณแต่ว่าไม่มีคนรับสายค่ะ หนูก็เลยกดโทรสายที่สามคือเจ็ดโมงสิบแปดนาทีบอกว่าก็โทรไปแล้วก็มีคนรับสายคือตอนนั้นอ่ะพ่อก็พูดว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแบบ
พ่อหนักแล้ว ทรุดแล้ว
ใช่สุดแล้วก็เลยโทร โทรไปสายที่สามแล้วก็พูดว่า เออร้องไห้แล้วก็พูดถามว่าอยู่ไหนแล้วคะทำไมนานจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พี่ที่ปลายสายที่เป็นผู้ชายก็บอกว่าไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับไม่มีสัญญาณครับแล้วก็เลียนเสียงตัดสายว่าตู้ดตู้ดแล้วก็วางสายหนูไปเลยแล้วหลังจากนั้นหนูก็สติแตกแล้วก็กองไปกับพื้นเลยใช่
กรีดกรีดแล้วก็กองไปกับพื้นเลย
แล้วก็ ก็เรารถก็มาประมาณเวลาเจ็ดโมงยี่สิบแต่ที่หนูไม่สบายใจเลยคือไม่ใช่การที่รถมาช้า
หรือเขาเขาเขาก็ไม่ได้ช้านะก็
แต่เป็นการ ใช่แต่เป็นการเป็นแต่ว่าไม่สบายใจในเรื่องการสื่อสารที่ คุยกับหนูเพราะว่ามันการวุฒิภาวะน่าจะมีความคิดที่ว่าเออน่าจะใช้คำพูดที่ดีกว่านี้ได้แบบว่าน้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะกำลังจะไปอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบว่าเอาเรื่องชีวิตของคนอื่นมาเล่นสนุกอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยแบบ
เป็นเรื่องตลก
ไม่โอเคเลยจนสุดคือหนูมีความคิดว่าถ้าเกิดคุณพ่อหนูรอดหนูก็จะปล่อยไป แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อหนูเสียชีวิตแล้วก็เลยคิดว่าไม่ไม่แบบปล่อยไปไม่ได้เลยอะค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เคสอื่นเกิดอย่างนี้อีกเพราะว่าเรื่องชีวิตคนมันไม่ใช่เรื่องความสนุกอะค่ะ แต่ว่าอยากให้เอาใจเขามาใส่ใจเราว่าเออถ้าเกิดว่าครอบครัวของคุณโดนแบบนี้บ้างคุณจะรู้สึกยังไง แล้วก็การที่แบบว่าเราทำงานในเรื่องบริการ ทางของประชาชน เราได้เงินเดือนที่มาจากภาษีของประชาชนก็คือ อยากให้แบบได้รับการบริการแบบให้ประชาชนตามที่ได้เงินเดือนมาอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งแบบทำงานทางด้านนี้ด้วยคนเจ็บคนป่วย
ถ้า
ก็ควรที่จะแบบรู้จักคำว่ากาลเทศะที่เคยเน้นไปอะอยากให้อยากอยากมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวค่ะว่า
ให้ผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นมาพูดตัวมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวเลยว่า
ทำไมวันนั้น
ทำไมถึงพูดแบบนั้น ทำไมถึงใช้การสื่อสารแบบนั้น มีคำพูดอื่นอีกทำไมถึงติดเล่นอย่างนั้นทั้งๆที่คุณพ่อหนูกำลังจะตายอะไรแบบอยากให้เขามาขอโทษต่อหน้าเลย
ที่มันดีกว่านี้
ว่าแบบ เออไม่สมควรที่จะพูดแบบนี้ ให้เขาสำนึกผิดจริงๆอะค่ะ
การที่จะเข้ามาในซอยมันมีการเลี้ยวก็เลยให้น้องโทรไปว่าพี่มาถึงตรงไหนแล้วหนูจะไปรอแล้วให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นทางเลี้ยวไงคือที่โทรไปอ่ะเพราะว่าต้องการให้น้องอ่ะบอกทางว่าเข้ามาแล้วให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ใช่ว่าเราจะแบบโทรไปอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูจำได้ว่าหนูตะโกนบอกมีนเอ่อโทรไปถามพี่เขาซิว่าพี่เขาอยู่ตรงไหนแล้วพี่เขาเข้ามาถูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้ามาไม่ถูกป้าไม่ไหวแล้วป้าช็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือจะและไอ้มีนน่ะมันก็ออกไปดูไงแม่มันออกไปดูที่ถนนว่าทำไมไม่มาสักทีแล้วมันก็โทรตามเขาอะกลัวเขาว่าจะเข้าซอยไม่ถูกพอจะเข้าซอยไม่ถูกแล้วพอเจอคำพูดแบบนี้มาน้องก็เลยสติหลุดกรี๊ดแล้วก็ลงไปกองเลยอะ